วัดใส่คานแล้ว นี่ใส่คานใหม่แล้วครับ นี่ครับ คานใหม่แล้วอ๋อ สุดยอดเลย
ได้
อ๋อ ใส่คนเดียวด้วย อ่าแมลงไม่ต้องใช้นะครับ ความสามารถพิเศษ นี่ความสามารถพิเศษ
เอาที่หลุดก่อน
อ๋อว่ากัน ความสามารถพิเศษในการใส่คาน จับซอยวะจับซอยวะ ฮะ จับซอยวะ
เดี๋ยวถ่ายก่อน
ฮะเนี่ย
นัดกูละ
จับซอยตั้งกล้องนะ เอียง
เอาเข้าไป เอาด้ามปอนเนี่ย
เอียง ฮะจับปอนไหน
ด้ามปอน
ด้ามปอน ไหนด้ามปอนไหน
ด้ามปอนเงี้ยแม่ผมยังไม่กอง
ฮะ
กองบ๊อบ
ด้ามแข็งเลยบ่ เออก็ว่าด้ามแข็งเลยไม่ด้ามปอนแล้วมั้ง ด้ามปอนน้ำคันพระสูตรเลย
อีกปอนหน่อยครับ
เอออันนี้ด้ามแข็งด้ามคันแข็ง ยังไม่มาอย่างมี อ๋อนอดกับไปดีพี่ โอ้ของแท้เลยดังปัดเลย ปัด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  อ๋อจับใจปะ
เล่นเล่นใส่
ฮะใช่เลยป่ะนอนตัวไหน อ๋อดีจับไปให้ใส่ข้างหน้า นี่ป่ะ อ๋อคือบ่ตรง
เดี๋ยว
บ่ตรงหู ฮะ
บ่ตรงปล่อยมัน
ไม่บ่ตรง คนละถีบเลยต้องตัดดันนะพี่
มัน
โอ้ยทางผีน้องเขาพี่แม่เออยังขี่ได้อยู่นี่
เดี๋ยว ค่าตัวนี้ก่อน
อืม
เย็นค่าก่อน
ใช้ค่าอะไรไปนี่ป่ะอ๋อ ค่าคันไปน้อยโอ้ยดูท่านได้ไปอยู่กับของแม่นเลย อ่าคันนี้ เนี่ยเนาะ เอาป่ะ อ่า ว่าตรงเลยวัด
ไปว่ามันปี บ่ตรงห้ามัน ไปว่ามันปีเดี๋ยวกันไป
ว่าตรง เอาใส่ถุงกันเนาะ ต้องดัดใส่แล้ว
ลองนอนกับมือหมุนลอยๆ
นะ ใช่ป่ะ
ต้องนอนกับมือหมุนลอยๆอย่างนี้คือที่ต้องแน่นๆนอน
อืม เอาวะ อืม เอาวะเขา
ปีนเขียว
อืม ปีนเกลียวไม่ได้นะห้ามปีนเกลียวดิ
อ๋อผมลองเอามือหมุนลอยๆ
อืม อืม อ
ตอนืใส่ก็ยังที่แน่น
ม อืม เห็นบ่พูดอ่ะ เขาก็เขา ตัวนี้ล่ะ หันละหันละ ครับใส่คานใส่คลาน นะครับคาน คานหน้าคานล่าง อันนี้เป็นคานล่าง คานไปเลย อันจะโยกไปก่อนตัว อันนี้ต้องดัดตัวนี้ใส่ได้ป่ะเนี่ยเห็นป่ะ
อืม
อืม พอมันมันมันดันบ่ท่อกัน อ่า กับคาน ต้องใส่คานรองคานก่อน ด้านนี้เข้านี้ อืม
ว้า
เขายัง
เอาละ
เอานี่ใส่ผมเนี่ยเนี่ย
ยังไงครับ
พาเห็นหลุด
อ๋อ
เป็นหลุดอยู่ในนั้นแม่ใส่ขวดกะ มันดันบ่เข้าไงวะ
เอาละดิตอนนี้มัน
เขาว่าท่านชุดดิ
มันแตกบ่นะ
โบนะ เนี่ยเห็นว่ามันสิหลุดมักหลุดออกมาเสีย มันต้องเขาล็อกล็อกเลย
ดึงก่อน ที่เอียงวะ
อืม
น็อต น็อตตัวนี้ก็ที่เอียง
ว่าตัวนี้ไหมตัวนี้ไหม
อืมตัวนี้ไหมก็ที่เอียง
มันต้องมันต้องเข้าไปอีกเงี้ยวะ มันต้องเข้าไปให้มันล็อก
อืม บ่นี่ตัวตัวนี้มันคือเอียงเอียงคือมันงอ
มันพากันเฮ็ดจังได
มันบ่เข้ามันบ่นะ
บ่แม่นนั่น ตัว
ตัวนี้
ตัวนี้มันอยู่ข้างในตีลังกาบ่กลับอีกข้างหนึ่งบ่
เนี่ย มันค้ำอยู่บ่ ค้ำบ่ ห้อยมันก็ขนาดนี้ด้วย
น้ำมันเข้าฮอดล็อกมันบ่อย่างนี้
เนี่ยมันบ่ทันได้ฮอดล็อก
ยังยัง
เออ
ถ้าเดี๋ยว
มันต้องเข้าไปอีก
เจ้ากันหน่อยเดียวนึงหรอวะ
เออแล้วมันก็เด้งออกอีก
อืมเอียงออกแล้วมันหลุด บ่ล็อก
โอ้ต่างวัด
หน่อยเดียว แป้นคือที่งอวะ แป้นตัวนี้ มันขัดกันกับแป้นนี่ตัวนี้งอ
ตัวนี้มันอันนี้บ่
มันกระแทกมือเปิดมัน
บ่รู้ว่าเสียงเราใส่แล้วว่า น็อตมันใส่บ่ได้แล้วบ่
นี่มันงอพองอมันก็ฝืน
เออเลยลืมของเพิ่น
พอกดลงมันก็เด้งขึ้นคือเก่านี่
เอ้ย
อืม
ตัวนี้นะง้อ
เนี่ย
นี่นะ
ถ้าแข็งก็
อืม
ผมมันขี้ง้อได้
ได้เนี่ย
หึเป็นมิเนียมมั้มันสิ
มีเนียม
กลับอีกข้างหนึ่งวะ กับอีกครั้งหนึ่งใส่
มันจะมันหักนั่นแหล้วมีอย่างเนาะ
เออ มันบ่หนางอเลย
โอ้ยงอใดกันกระแทกปึ้งเดียว
อ๋อ ของไม้ตัวนี้ไหม
นี่สร้างวัดสร้างวัด ต้องดึงมาใส่แล้วทางวัด
อืม ไง
คานใหม่คานใหม่
ไงเดี๋ยว ไอ้นี่เพิ่นคือมาเห็นเพิ่นมานั่งขาซุมือซุมือ
อะไรบ่มาให้เรา
เอาอะไรแท็กซี่เยอะแยะ
เออแต่จังว่าจักแนวใดคือกันบ่ฮู้เรื่อง
เนาะ
เราก็มานั่งท่า
รถแท็กซี่มันอะไรมันเยอะแยะดิ
ตาม แต่งกันน่ะ
เดี๋ยวเรามานั่งขา
เจ้าของงานประกันนี่นั่น
อันกินมันคง
อ๋อมันทาอันนี้ทาเขาตีราคา
โอ้
ถ้าที่มันคงเออเขาต้องมาเบิ่ง
ต้องเสนอไว้
แล้วก็บ่บอกว่าว่าให้เขามาเบิ่งดิ
เออเพราะว่าอะไร
เอาบดเดี๋ยว
เราก็มานั่งค่ะ
อะไรมัน อะไรมันเยอะแยะอยู่แล้ว
ว่าถ่าอะไรอย่างเดียว
หมอทาคนมาเบิ่งมั้ง
แต่เจ้าหน้าที่
มันต้องมาเบิ่งมันนอกเครือดิเขาไม่ได้เอารถไป
อืม
ยังไง
รู้บ่ แต่ก็คันได้แต่
แน่นแล้วบ่นะ
เวลาเข้าขันมันต้องเลื่อนไปเลื่อนมาจังซี่แม่นบ่ล่ะต้องล็อกตัวนี้ตัวเบา
ดึงดึง ดึงเยือน เวลาอันเวลาเขาขันมาติดรุดนะ
รุดแล้วแต่มันมันบ่ได้บังคับไว้
ตัวนี้แล้วตัวแว่มันนี่รุด
เออมันมันต้องเข้าไปอีกนะตัวเนี้ยมันต้องเข้า
ก็ป๊อก
ล็อกล็อกป๊อก
แต่มันก็เกือบสุดแล้วละว่าหน่อยเดียว
อืม ยักแมนบ่แมน
เนี่ยคันพิธาน
ต่างวัดเลยเอ้ย นี่มันทาประกันมาเบิ้ง รอประกันนะครับคันเนี้ย กันยังไม่มาดูเลย รอประกันก่อน กันถึงจะมาดูนะครับ ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับคลิปนี้